โอเคครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญก็เป็นน้องที่อยู่ในกลุ่มจากกลุ่ม Dinomaster Club นะครับ ก็จะมีให้ความรู้นะครับ กับการ์ดบางใบนะครับแล้วก็จะให้เขามาช่วยอธิบายนะครับ โอเค ก็จะเทียนจะอธิบายการ์ดใบไหนนะฮะ
เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บ เริ่มที่
นี่
ต้องเอาตัวประกอบ
เอาเข้ามาในกล้อง
ได้ฮะ เริ่มที่คู่นี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Dryptosaurus การ์ดใบนี้เคยหายากมาก่อน แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่มันมาใน candy แล้วมันก็เริ่มหาง่ายขึ้น
อ่าฮะ
เจ้า Drypto เนี่ยมีความสามารถในการทิ้งการ์ดหนึ่งใบ เพื่อลงมันเองแบบไม่เสียค่าร่ายเลย แล้วมันก็สามารถเสกสับสนได้ด้วย เป็นการ์ดที่สามารถเข้าไปทำใน combo อะไรพวกนี้ได้ดีมากครับเพราะมันลงฟรีได้ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจใบแรกนะครับผม ที่ผมเอากวนหลงมาด้วยเนี่ย เพราะกวนหลงเหมือนเป็น Drypto แต่ราคาถูกกว่าครับ เพราะว่ามันมีแค่ความสามารถในการทิ้งการ์ดลงฟรี ไม่มีความสามารถในการสับสนเหมือนดริปโต แค่
อันนี้ที่เทียนอยากจะแนะนำการ์ดตัวนี้สำหรับคนที่เล่นใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
คู่ต่อมานะครับ จะเป็นคู่นี้อีกแล้วมาเป็นคู่นะฮะเซตนี้ เห็นไหม โอเคฮะสำหรับ2ตัวนี้ก็คือ
เห็น
Dracopelta กับเจ้า Antarctopelta เจ้า Antarctopelta เนี่ยเป็นการ์ด rare แต่ว่ามาในรูปแบบของการ์ดที่ไม่ rare มากนะฮะเพราะว่ามันอยู่ใน candy นี้ เจ้า Antarctopelta มีความสามารถในการทิ้งการ์ดทิ้งมันเองจากมือ เพื่อเพิ่มค่าพลังป้องกันแบบพิเศษก็คือค่า shield ให้กับไดโนเป้าหมาย 600 เป็นเวลา1 turn ทีนี้ค่า shield เป็นค่าที่หลายๆคนอาจจะสับสน ก็เดี๋ยวลองไปอ่านในกติกาได้นะฮะว่ามันทำอะไรได้ และความสามารถหนึ่งของ Antarctopelta ก็คือ สามารถทำลายการ์ด2ใบของอีกฝ่ายจากกองการ์ดได้เลยครับผม ตัวนี้ทำให้มันเป็นการ์ดที่มีความลุกมันสามารถเล่นได้หลากหลายมาก
อืม
และเหมาะกับ deck เผ่าเกราะสายป้องกันอย่างมากครับผม
ถือเป็นการ์ดที่ดีเลยนะนี่
ใช่ฮะ Dracopelta ก็คล้ายๆกันก็คือเพิ่มไอ้ค่าพลังป้องกันพิเศษแบบ shield ก็คือเพิ่มไป600ได้ แต่ว่ามันไม่มีความสามารถในการทำลายการ์ดนะครับผม
เป็นชิลเหรอ
เป็น shield ครับผม shield คือค่าเกราะพิเศษ
ชิล ที่มีนิกฟิลลี่เป็นหัวหน้า
ใช่ครับผม <laughs> ใช่
โอเคโอเค
ค่า shield เอามันคือค่าพลังป้องกันพิเศษที่ใช้ได้ใน defense line อย่างเดียวฮะ ประมาณนั้น ใบต่อมาก็คงจะเป็นเจ้าตัวนี้ นี่
ยกขึ้นมาโอเค
การ์ดใบนี้ครับคือทัวแรงกีซอรัส ทัวแรงกีเนี่ยเป็นการ์ดเผ่าสัตว์น้ำที่อยู่ใน deck สัตว์น้ำหลายๆคน เพราะว่าความสามารถที่โหดของมัน ก็คือจะสามารถจ่ายค่าร่าย2เพื่อทำให้ไดโนเป้าหมายสับสนได้1ตัว หรือจ่ายค่าร่าย3เพื่อสั่งให้ตัวนั้นหลับแทนก็ได้ ซึ่งเป็นการ์ดที่เรียกว่าสามารถล็อกเกมช่วยแบบกดดันในช่วงต้นเกมได้ดีมาก
อืม
เหมือนกับมูเรโนซอรัสนั่นเอง ซึ่งมูเรโนบางทีมันก็มีแค่4ใบ8ใบอะเนาะ มันก็จั่วขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ทัวแรงกีก็จะมาช่วยอีกใบหนึ่ง
เดี๋ยวมูเรโนทำไมมี8ใบ
เพราะมันมีมูเรโนธรรมดากับดิฟมูเรโนครับผม
อ๋อ
ตัวนี้และใบ
ก็เล่นกันทั้งสองตัวได้ไหมดีมูเรโน
ใช่ครับผม และตัวสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม เป็นการ์ดไฮไลท์ของชุดนี้ก็ว่าได้
เออใช่ ผมก็ชอบนะใบนี้
การ์ดใบนี้เป็นไฮไลท์ของชุดนี้เลย ก็คือเจ้อเจียงนะครับผม
อ่า
หรือซีชางคอปเทอรัส เจ้าเจ้อเจียงเนี่ย มีความสามารถในการทำลาย magic หนึ่งใบเมื่อมันเข้าสนาม และจะได้เพิ่มพลังอีก 200 ทั้ง Attack และ Defense และสามารถจ่าย 2 จุดเพื่อนำมันจากสนามกลับขึ้นมือได้อีกรอบ แล้วก็ลงมาใหม่เพื่อทำลายอีกใบได้ แต่ความหายากของมันเนี่ยเป็นไฮไลท์ของชุดนี้เลย
อืม
ที่มันเคยหายากมาก่อนว่ามันมาชุดเดียวแล้วมันหายไปเลยไม่มีใครมีอีกเลย
เออใช่ อันเนี้ยเปิดตั้ง55กล่องก็ดูเหมือนได้ไม่กี่ใบนะ
แต่ชุดได้ก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่เยอะมาก <laughs> ใช่ฮะ
แต่ก็ต้องเปิดเยอะขนาดนี้ <laughs> ถึง 55กล่อง
เจ้าเจ้อเจียงเนี่ยก็เลยเป็นการ์ดที่คนยังเสาะหากันอยู่มาก และถ้าเกิด candy ชุดนี้หมดไป คนก็ยังจะเสาะหาใบนี้ต่อไปครับผม
อืม
สำหรับช่วงของผมก็จบแล้วนะครับ ก็ส่งต่อ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจและอยากติดตามช่องของผม ก็พิมพ์ชื่อ Warotopelta ที่ช่องค้นหาได้เลยนะครับ